สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้ก็จะมารีวิวกล่องจุ่มลาบูบู
นี่เราจะ เรา คู กัน
แกะเลย
แกะเลยนะคะดูนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ
แกะอีกข้างหนึ่งเธอเงียบๆก่อน
นี่เลยนะคะ อยากแกะมากเลยนะ มันจะมีไหมว้าวตบมือนะ ว้าว
มาแล้ว อันนี้กล่องที่หนึ่
อันนี้
ง กล่องที่สอ
สอ
ง
ง
นี่เลย เราจะมาสลับก่อน ต่อไป แกะกัน ต้องแกะตรงนี้ทุก
ทุกคนต้องแกะตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกะตรงนี้ ไม่ใช่ดูแกะตรงนี้สิ แกะตรงนี้
โอเคฉันรู้แล้ว
แล้วก็มาเปิดกันเลย ได้ตัวไหนนะ ดูการ์ดก่อน ดูการ์ดก่อน
นะดูการ์ดก่อนนะช้า
ไม่เราต้องเลือกกันว่าจะได้ตัวไหน ได้สีชมพู สีน้ำตาลอ่อน ว้าว ลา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  ได้เอ็มแกะให้ ว้าว
ๆไหนเอาถือคู่กันสิไหนเนี่ยเอาคู่กันนะใกล้ๆยืนตรงนี้สิไหน
เคยถือด้วยกัน
เออ ใกล้ๆโอ้ยหมุนได้ด้วยเหรอลูก
หมุนได้ เท้าก็หมุนได้
อืม ไหนดูหน้าของพี่เชยหน่อย ว้าว ไหนของพี่เอ็ม
ทำไมมันใหญ่จังเลย
โอ้ ขอดูของตัวสิ
ค่ะ หนูได้ ลาชีเบอรี่ อบเชยได้ ทอฟฟี่
ยิ้ม
อ่า
บายบาย
อ่ะถือแล้วก็บ๊ายบาย
บายบาย